อ่ะเดี๋ยวเรารีบไปหาของอาถรรพ์กันอ่าผีเหยียบ crucifix นะฮะแล้วก็ใช้เกลือแล้วก็เป่าเทียนผีชื่อว่าแจ็คซิมแมนแมน
ว้าแรม ชิปแมน
แจ็คชิปแมนอ่ามีคนป่วยไปแล้ว
เฮ้ยไกด์อย่าดูแผนที่นะครับ อ่ะไม่เป็นไรพี่พี่ไม่ดูแผนที่อยู่แล้วว่าพี่จำพี่เป็นพวกที่ดูแผนที่ก็เท่านั้นแหละ
อ่าไฟอยู่ห้องซ้ายมือนะฮะ
ขนาดโปรเจกต์ซอมบอยกูยังจำทางไม่ได้เลยทุกวันนี้
อ้าวเฮ้ยผมจุดเทียนแล้วทำไมเทียนดับเลยอ่ะ
มันจะไม่ดับได้ไง
ฝนตกไง
ลุงฝนตก
ฝนตก
ลุง
เหรอเออใช่ลืม ฮัลโหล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 
เฮ้ย
ฮัลโหล
เมื่อกี้มีเสียงใครเปิดอะไรปะ
ฮัลโหลเดี๋ยวผมเดินไปเปิดไฟให้
ได้ยินเสียงสวิตช์ไฟ
ผมเจอกระดูก
ตรงไหนเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
เอ้ย
นี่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 
โอเคฟีดนะฟีดฟีด
แอบได้นะ
ไปที่ไหน
ฟีดห้องนี้เลย ลบลบหนึ่งจุดสาม
อะไรนะ
ขอให้เจอ demon ไอ เด็กคนนี้นี่
โอ้
<laughs> ทำไมพูดอย่างนี้เล่า ถ้าเจอ demon นี่ฮาแดกเลยนะเล่นซ่อนแอบบ้านเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย
เอ้ยควัน
แถวๆนี้เลยเนี่ย
เอ้ย
ออกปากแล้วควัน
แถวๆนี้เลย
demon ด้วยนะ
ออกปากแล้ว
demon แล้วเจอ
อ่า
<laughs> เจอเราซ่อนแอบดิบอกเลย ไม่ยอมตาย
กิฟต์อันไซอุ้ย
โอเค
เสียงอะไร
อ่าผม
อุ้ยเฮียพี่โพ อุ้ยเฮียพี่โพ ต่อหน้ากูเลย
ไหนไหน
อยู่ตรงนี้กับผมโอ้ยเหี้ยสะดุ้ง
ไว้ตะกี้นี้
สี่
ใครใครถือเทียนมาบ้าง
ไกล
ผมผมไม่ถือเทียนผมไม่ได้ถือเทียนแต่
มีใครถือเทียน
ไม่เมื่อกี้ คือเมื่อกี้ผมมาเล่นพัดลม
โอ้ยไม่ใช่พ่อ
ทำไมพัดลมมันตัวแค่นี้เสียงมันดังจัง
เฮ้ยพี่พ่อหลอก
พ่อหลอก
ไม่หมดแล้ว
ลง ลงอีเอ็มมันยันสี่เลยนะมีสิทธิ์ห้าเลยนะลงไม่ไหนแล้วลงลงกลับมาก่อน กลับเถอะกลับเถอะกลับ
อะไรกันครับเนี่ย
เสียงพัดลมไม่เท่าไหร่เสียงโผล่ตรงหน้านั่นคืออะไร
เอ้ย แต่
มัน demon ชัวร์เลยลุง
ผมบอกเลย กลัวกลัวแล้ว
อุ้ย
เอ้ย
มัน
sanity
ไม่ได้
บอกว่าให้เหยียบ crucifix เนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสโอกาสใช่สูงมาก
ลดเร็วมากอะ ห้องนั้นปะ
ใช่สูงมาก
เอ้ยแต่อี
ห้องนั้นปะคิดว่าห้อง
เอ็มเอฟสี่เลยนะ
อี เอฟสี่
คิดว่าห้อง
เลยเหรอ
เออสี่มีสิทธิ์ห้านะ
นั้นปะ แต่มัน freezing ห้องครัวนะ
มึง
ใช่มัน freezing ห้องครัว
ถ้าสี่โอกาสห้าสูงมาก
ถ้าเป็นโอกาสทางยังยังตัด
อ่า
demon ได้
ผมบอกเลยนะถ้าสมมติ demon เนี่ยเราเล่นซ่อนแอบนะผมบอกเลยนะ บอก
หนุกหนานแน่นอน
ทำใจทำใจ
หนุก
ทำใจ
เลยทำใจน้องคีมบอกขวัญเอ้ยขวัญมานะลุงโอ้โหตกใจ
แหมก่อนเอ้ยก่อนมาลุงถามพี่สิพี่คนเจอตัวตัวเลยตรงหน้าเลย
มันโผล่แวบมาหน้าไกด์อะเมื่อกี้
เฮ้ยโอเค ผีเหยียบเกลือละเกลือเกลือไปโรยที่ไหนบ้าง
ในครัวครับผมพกไปด้วยจำที่พี่
ในครัว
ผมไม่รู้นะว่า
ไลฟ์คนเดียวได้ปะ
ฮะ
ลุงจำวันที่ผมไลฟ์คนเดียวได้ป่ะก่อนที่ลุงจะลุกมาลุกจากแมวมาถ้าเข้าบ้านไปแล้วแม่งชอบแกล้งแบบรวดเร็วเลย
จำได้
active รวดรวดเร็วเลยนั่นคือ
อ่า
demon และบ้านหลังนี้คือ demon ฟันธงครับ
ได้
เฮ้ยเอาอ่ะ
ไกด์
เอาเทียนไปกัน
ไกด์ฟันธง
ไกด์ไกด์กินก่อนเลยหนึ่งอัน
ความต้องกินแล้วล่ะ
ไกด์ฟันธง
เออกินกินกินผมกลัวผมกลัวว่าเราจะไม่รอดทำอย่างอื่นกัน
ไกด์ไกด์
ว่า
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บปิดไฟก่อนจะได้ไปดูเอ้ยโอ้โหไกด์รอด้วยไกด์รอด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเกลือกระจุยแล้ว
รอด้วย ไกด์รอด้วย
ปิดประตูเลยปิดประตูเลยเฟลมือว่างปะ
อ่ะ อ่ะ
ถือ อี เอ็ม เอฟ หน่อยเผื่อไม่ใช่ก็ได้อาจจะฟันพลาด
อะไรวะ
เฮ้ย
ฮะ
ข้างบนเหรอ
ข้างบนอะไรกัน
เปล่าผมปิดแค่ไฟ
ขึ้นขึ้นไปดูขึ้นไปดูขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วย
ปิดประตูมันปิดประตูทับตรง
ตรงไหน
แกล้งผมป่ะไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ตรงไหน
ไม่ได้แกล้งผมปิดแค่ไฟ
ที่นี่ตรงนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ปิดประตูต่อหน้าเลย
ประตูนี้เหรอ
เนี่ย
ตรงไหนตรงไหนลุงตรงไหน
ตรงนี้ใช่ใช่ประตูนี้เลยประตูนี้
ไม่มีรอยมือไม่มีอะไรนะ
คือผมกำลังเดินออกมาแล้วแล้วประตูมันปิดอ่ะ
อย่าหลอกกูนะกูโดนมาทีนึงกูช็อกเหมือนกันนะเมื่อกี้
เออ
ไข่ลานเนี่ย
คนละเครื่องเลย
อ้าวเดี๋ยวประตูนี้ใครเปิดอ่ะ
รุ่นนี้
ไม่ใช่ fingerprint ลงลงลง
ไม่
เออเนี่ยเนี่ย fingerprint
fingerprint เหรอ
อ่า
เขียนบ้างมันเขียนเขียนมันเขียนโอเคครับ
หายละ ชิบหายละอ่ะเขียนด้วยอ่ะอ่ะอ่ะใช่ใช่ตัวใครตัวมันแล้วออกละ
ตัวใครตัวมันครับ ตัวใครตัวมัน
เอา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 
ออกละ
ออกแบบทิ้งทวนด้วย
ออก
เราจะไม่หาของอาถรรพ์เหรอ
ถามพวกถามหนุ่มๆ
จะไปไหนกันไปหาของอาถรรพ์ก่อน
เดี๋ยวไอ้สองหนุ่มอ่ะ
ก่อนแล้วเดี๋ยวพอผมบอกว่าซ่อนแอบเมื่อไหร่ไกด์ก็มายืนอยู่ตรงนี้
ว่ายี่สิบหกเอายัง
เอาเลยเลย
เอาเลย <laughs> โอ้ยเชี่ย มาถึงก็ปิดไฟต้อนรับคุณเลยแหละ <laughs> ใครอยู่บนไหม ไม่มี ฮัลโหล ถ้าพวกคุณหลอกให้ผมเข้าบ้านคนเดียวนะพวกคุณคือ ชั่วมากเลยนะ ป้องเฟล <laughs> ไม่เห็นตูดเมื่อกี้ไม่รู้นะเนี่ย
เห็นตัวเด้อ
เห็นตูดเลย
อะไร
เออตอนนี้เรากำลัง
ป้องเจีย อย่ามาแปะผมนะป้องลุง
เดี๋ยวผมจะเปิดไพ่แล้วนะ
ผมได้ยินเสียงเปิดปิดประตูอยู่ มันก็เล่นซ่อนแอบเหมือนเราเนี่ย
เล่นไพ่เลยเล่นไพ่เลย
ตานี้นี่บอก
ใครคนเจอใครคนเจอ
เฮ้ยใครคุณเจอใครเจอ
เฮ้ยแต่ฟิลฟิลต้องเป็นคนแรกสิฟิลต้องเป็นคนเล่นดิเพราะฟิลเจอโดนเจอคนแรก
ฟิวต้องคนแรกเออเพราะฟิวฟิวเจอคนแรก
คนเจอคนเจอคนแรกเปิดก่อนเลยสามใบ
เออสามใบเลย
อ่าโอเคโอเค
<laughs>
ได้ได้
นี่เขาบอกให้เปิดเนี่ยน้องครีมบอกให้เปิดสามใบเลย
โอเค
จริงดิ
จริงเปิดเปิดสามใบเลยเออ
ได้ได้ได้
ผมผมไม่ได้ดูแชทฝั่งนู้นเลยนะ
เออ
ได้
อย่าให้โดน Hangman นะ
เออ Hangman นี่บีบคอตัวเองตายค่ะ
อือหือ เฮ้ยไอพินเซตอะไรวะ
อ่ะ
ถ้าปีกก็ชุบชีวิตไง
ไปวิลออฟวิลออฟ
ฟอร์จูนนะ
วิลอะ Wheel of Fortune สีแดงอ่ะรถ Sanity อ่ะไฟละ
แทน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 
ปีกชุบถ้าลุงตายลุงได้เกิดใหม่อ๋อ
The Helmet
เดอะมูนสีม่วง
เชอโชว์ Hangman ให้ดูว่าล่ะ
คุณโอซากิบอกว่าผีอยู่ชั้นหนึ่งลูกอยู่ชั้นสามใช่ เฮ้ยผีมา
Hermit ฟู
พี่มา
ผีหลอกผีหลอกไอ้นี่ของหลอกกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างบนปวดขาหมดแล้วเนี่ย
บอกว่าจะเดินถึงไกลจุ๋ย
เออ
หนังมันก็ตึงอยู่แล้วอ่ะตัวมันหนังตึงนะลุงมันนินทาผีโดนบีบคอ
ต่อต่อต่อเลยว่าต่อเลยต่อ
น้องครีมบอกว่าไม่ได้โกรธอะไรพี่ฟิวนะแค่เอ็นดูออก
The Moon
โอ้รอดเว้ย
อะไร
ตัวตัวตลกตัวตลก
อ่า
The Sun
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ใบสุดท้าย Fortune สีแดง
มันจะผ่านตอนกลับนี่หรือเปล่าเนี่ย
นั่นดิ
ต้องให้ฟิลแทงฟิลจะได้เกิดใหม่ผมว่าผมได้ยินเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มามัน
เดินนะ
เดี๋ยวผีเดิน
มา
เฮ้ยเชี่ยมา
มันมาลุงถอยมาลุงถอยมาลุง
บันไดไม่ขึ้นขึ้นบันไดไม่ได้
ไปได้ไอ้สัตว์ไปได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหนฟิวอ่ะฟิวจะแท็กเหรอ
ให้ฟิลบีบคอดิให้ฟิลบีบคอไปดิ
มันโดนแล้ว
เห็นปะ เห็นปะฟิลบีบคอไปแล้วแล้วดูฟิลมันจะลุกขึ้นมาใหม่ไหม
โดนแล้วเหรอ อ้าว
บ๊ายบายฟิล
ไม่นอนยาวทำไมนอนยาว
เนี่ยเด้งขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย ไปกลับกลับ้กลับ
โอ ย
เอ้ยเท่ว่ะฟิลฟิลแม่งกลับมาเกิดได้ด้วย
ฟิลมาเอาของฟิล
ฟิลแม่งหนีหนีความตาย นี่มัน Final Destiny ดิ
Final Destination หรือเอาความตาย
เฮ้ย มันเป็น
ความตายอะ
นี่เป็นคลิปโกงตายไอ้นี่เป็นโกงตาย
เฮ้ยมันโกงอ่ะ
มอง แสงมันจ้าหมดเลยตะกี้แสงสีขาวอ่ะไกด์
แสบตากันมาแสบตา
รอ โน่นะ
เจ๋งว่าเจ๋งเจ๋งไพ่มันเจ๋ง
เลยแต่น่าจะเป็นไพ่
เฮ้ยฟิลฟิลลองอีกทีดิเผื่อกลับมาเกิดใหม่
ตายอ่ะในที่เดียว
เราที่ตายเราที่ตาย กลับปุ๊บแม่มาล่าทันทีเลยรอดักได้เลย
ผีกำหมัด ผีมันโกรธแล้วนะ
ปีกำหมัด
กำหมัดแล้วนะโกรธแล้วนะอยู่ข้างล่างอยู่ดีๆให้กูเดินขึ้นมาข้างบนกูปวดเข่าอยู่แล้วต้องมาบีบคอไอ้คนนี้ไม่โกงความตายกูอีก กำหมัดแล้วนะ
ไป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 หมัดกำหมัด